สวัสดีค่ะ วันนี้เราลองมาดูแนวข้อสอบที่เป็นการจับคู่รูปภาพกับประโยคนะคะ อันนี้รูปที่1เนาะเป็นรูปแนงมยอนนะคะบะหมี่เย็นนั่นเองนะ อันนี้เป็นอาหารที่ครูชอบมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็น top 3 ของอาหารเกาหลีที่ครูชอบที่สุดเลยเนาะ คราวนี้มาดูกันนะคะ แนงรากศัพท์แปลว่าเย็นนะคะ แล้วก็มยอนรากศัพท์คือพวกบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่าแนงที่ควรจะทราบอีกเนาะ แนงซูคือน้ำเย็นนะคะ แล้วก็แนงจังโก แปลว่าตู้เย็นเนาะ เหมือนเดิมนะคะ grammar คำนาม 이 หรือ 가 있다 แปลว่ามีอะไรสักอย่างนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพวกนี้หมดเลย แล้วก็คำนามตรงข้ามกัน 이 หรือ 가 없다 แปลว่าไม่มีนะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างว่ามีอะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะบวกกับลักษณะนามนะ ส่วนคำว่าลักษณะนามนะคะ เรียกว่า 단위 명사 คำว่า 명사 จริงๆแปลว่าคำนามเนาะ ลักษณะนามก็เป็นคำนามชนิดหนึ่งนั่นแหละนะคะ แต่บอกว่าคำนามชนิดนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง เป็นก้อน เป็นชิ้น เป็นแผ่น เป็นใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรามาดูกันที่ข้อแรกของวันนี้เนาะ บะหมี่เย็นเนี่ยนะคะจะนับเป็นถ้วยเนาะคำว่าถ้วยในภาษาเกาหลีเรียกว่าคือรึดนะคะ ปกติคนเกาหลีจะกินข้าวเนี่ยนะคะ แล้วก็น้ำซุปจะใส่ในถ้วยนะคะ ถ้าเป็นถ้วยข้าวนะก็จะเรียกว่าผับคือรึดนะคะ ผับแปลว่าข้าว ถ้วยใส่น้ำซุปก็จะเป็นกุกคือรึดนะ จริงๆถ้วยข้าวสามารถเรียกว่าคงกีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ1นะคะ냉면이 한 그릇 있습니다 แปลว่ามีแนงมยอน1ถ้วยนะคะ คราวนี้มาดูกันเนาะ ข้ออื่นผิดเพราะอะไรนะคะ เมื่อกี้คือรึดแปลว่าถ้วย มารีแปลว่าตัว 켤레 แปลว่าคู่ 송이 แปลว่าดอกใช้กับการนับดอกไม้เนาะ มาดูข้อต่อมานะคะ อันนี้เป็นรูปรองเท้าเนาะ รองเท้าทุกอย่างนะคะ จะเรียกว่าชินบา แต่รองเท้าแบบนี้แบบในภาพเนี่ยนะคะ จะเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเป็นทางการ formal หน่อยนะคะ ใช้สำหรับไปทำงานไปออกงานอย่างเงี้ย จะเรียกว่าคูดู รองเท้าทุกชนิดเนาะ นับเป็นคู่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ4เนาะ 구두가 두 켤레 있습니다 มี2คู่นะคะ ข้ออื่นผิดเพราะอะไร 장 แปลว่าแผ่นใบ ข้อ2 대 แปลว่าเครื่องหรือคัน ใช้กับนับรถยนต์เนาะ นับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ได้นะคะ3 마리 แปลว่าตัวใช้นับสัตว์นะคะ ต่อมาเนาะ อันนี้เป็นรูปตั๋วรถไฟนะคะคำว่ารถไฟเรียกว่าคิชาคำว่าตั๋วเรียกว่าเพียว ตั๋วนะคะ กระดาษ สแตมป์พวกนี้นะคะ จะใช้คำว่าชัง ชังแปลว่าแผ่น ใบ เพราะฉะนั้นนะคะ เราตอบข้อ2เนาะ 기차표가 한 장 있습니다 มีตั๋วรถไฟ1ใบ ให้ระวังนะคะคำว่าชันเอาไว้นะสองคำนี้คนสับสนบ่อยนะคะคำว่าชันแปลว่าแก้ว ใช้นับเครื่องดื่มที่ใส่แก้ว เช่น 커피 한 잔 ก็จะแปลว่ากาแฟ1แก้วคำว่าชังแปลว่าแผ่นใบนะ เช่น อย่างในโจทย์นี้เลยนะคะ 기차표가 한 장 있습니다 ข้อ 3 층 แปลว่าชั้นนะคะ ข้อ 4 갑 แปลว่าซองนะ ส่วนมากจะใช้กับพวกบุหรี่นะคะ 담배 แปลว่าบุหรี่เนาะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นรูปรถยนต์นะ รถยนต์นะคะจะเรียกว่า 자동차 หรือจะเรียกสั้นๆเป็น 차 ก็ได้นะคะ เหมือนรถอย่างเงี้ยเนาะเรียกสั้นๆ รถยนต์นะคะนับเป็นคันคำว่าคัน เรียกว่า 대 เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ 2 เนาะ 자동차가 4대 있습니다 มีรถยนต์ 4 คัน ข้ออื่นผิดเพราะอะไรนะคะ 분 ตัวนี้นะ 분 มี 2 ความหมายนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขเกาหลีบวกกับ 분 เช่นอันเนี้ยอ่านว่า 세 분 จะแปลว่า 3 ท่าน เป็นคำสุภาพของ 세 명 อะนะคะ 세 명 จะแปลว่า 3 คน เช่นครูบอกว่านักเรียน 3 คนกับคุณครู 3 ท่าน นักเรียน 3 คน จะเรียกว่า 학생 세 명 คุณครู 3 ท่าน จะเรียกว่า 선생님 세 분 แต่ถ้าใช้ตัวเลขจีน บวกกับ 분 จะแปลว่านาทีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อ่านว่า 삼 분 แปลว่า 3 นาที ตรงนี้ 네 분 แปลว่า 4 ท่านเนาะ ก็ไม่ถูกเนาะ เพราะว่านับรถยนต์ 벌 จะใช้กับเสื้อกางเกงนะคะ กี่ชิ้นกี่ตัว แบบเสื้อ 1 ตัวกางเกง 1 ตัวอย่างนี้เนาะ ใช้กับเสื้อผ้านะคะ ใช้กับ옷นะ 옷 แปลว่าเสื้อผ้า 잔 แปลว่าแก้ว ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ อันนี้เราต้องรู้ทั้งคำศัพท์ และลักษณะนามด้วยนะคะ และยังต้องรู้ตัวเลขด้วยเนาะ คราวนี้มาดูกันนะคะ ตัวเลข 3 เลข 3 เนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะ คือเซต ถ้ามีลักษณะนามมันจะเป็นเซนะคะ บวกกับลักษณะนามครูแทนด้วยลอลิงเนาะ เหรียญ พูดถึงเงินก่อนละกันเนาะ เงินเรียกว่า 돈 เงินมี 2 อย่างก็คือธนบัตร เรียกว่า 지폐 และเหรียญ เรียกว่า 동전 เพราะฉะนั้นจริงๆนะคะ ถ้าเรารู้คำศัพท์เนาะ ก็สามารถตอบได้เลยข้อ 1 นะคะ 동전이 3개 있습니다 แปลว่ามีเหรียญ 3 อันนะคะ คราวนี้มาดูข้ออื่นกันนะคะ ตัวเลขเนี่ย 세 มันมาจากเซตอยู่แล้วเนาะ3ส่วนคำว่า 석 อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะ 석 ก็แปลว่า 3 เหมือนกันนะ 석 장 ก็คือ 세 장 นั่นแหละนะคะ คราวนี้มาดูคำศัพท์กันเนาะ 수표 นะคะ หมายถึงเช็คนะ เช็คเงินสด 3 ใบนะคะ ไม่ถูกอันนี้เป็นเหรียญเนาะ ข้อ 3 우표 นะคะ เป็น 장 เหมือนกันเนาะ สแตมป์นะคะ กระดาษนะ เช็คนะคะ ตั๋วแบบนี้ใช้กับ 장 เนาะ แต่ว่ามันไม่ถูกเพราะรูปมันไม่ใช่สแตมป์นะคะ 우표 แปลว่าสแตมป์ 4 담배 แปลว่าบุหรี่ 담배 ใช้ 갑 เนี่ยถูกนะคะ เป็นบุหรี่นับเป็นซองถูก แต่ในรูปนี้เป็นเหรียญเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบข้อ 1 นะคะ